สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของหลวงพ่อปากแดงนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เลขน้ำตาเทียน งวดนี้ค่ะ สามตัวสามแปดเก้าค่ะ สองชุดก็จะมีเจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ ค่ะ สามตัวสองเจ็ดแปดค่ะ งวดนี้ อ่า หน้าปกงวดที่แล้วก็ให้สามติดที่ล่าง สามตัวติดได้ทั้งบนทั้งล่างเลยของหลวงพ่อปากแดง แม้ให้เจ็ดแปดนิดเดียวเอง เจ็ดสาม แปดสอง อ่า ประมาณนี้ค่ะ ในหน้าปก ดูแนวทางของเขาหลุดสองงวดสาม แอดจับให้ติดที่บนหลุดสองสามงวดเลยค่ะ งวดที่แล้วออกเจ็ดเจ็ดเก้าติดที่ล่างเฉยเลย หลุดอีกแล้วค่ะ สามไปติดที่ล่างเฉยเลย ออกสองสาม อืม รอดูงวดนี้ หนึ่งเดือนสองหกแปด สามแปดเก้า เป็นยังไง เมื่อก่อนก็เข้าดีดี หลุดติดกันสองสามงวดซ้อนเลย อ่า ใครชอบ มาดูข้างในเล่มกันค่ะงวดนี้ ตัวเลขใหญ่นะคะ แอดชอบอยู่ ค่อนข้างที่จะใหญ่หน้านี้ค่ะ เปิดให้ชมทุกหน้า ฝั่งนี้เลขหลวงพ่อ ตัวใหญ่ๆเลย ศูนย์เจ็ดศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม เก้าห้า เก้าแปด เก้าเจ็ด อ่า หน้าต่อไปเลข เซียมซี ไม่ได้เทียบเนาะ งวดที่แล้ว อ๋อ อือหือ ลืมให้ดู งวดที่แล้วตรงนี้เข้านะ ออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหก ปังอยู่นะ ประมาณนี้นะคะ หน้าปกไม่เข้าในเล่มเข้านะคะ อ่า เลข เซียมซี ค่ะ งวดนี้ สี่ตัว เก้าสองศูนย์ห้า ค่ะ เก้ากับศูนย์นะคะ มี เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ค่ะ เม็ดเดียว ศูนย์เก้าเจ็ด ค่ะ บนล่าง อ่า งวดที่แล้วไม่เข้าด้วยจ้า แม่เซียมซีเข้าล่างนะคะงวดที่แล้ว ออกสองสามให้ออกสองสามให้สามสอง ล่างก็มาล่างนะคะ อ่า งวดนี้ค่ะแคปได้แคปจะล่างให้สามกับสี่นะคะ สามเจ็ดสามสองสามห้าสี่เจ็ดสี่สองสี่ห้าค่ะ ล่าง ต่อไปเลยเลขพระอาจารย์ สี่กับเจ็ดนะคะ มีสี่สามสี่เจ็ดสี่หนึ่งค่ะ พระอาจารย์งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะ อ่าต่อไป ฮานอย รุ่นราวฮานอย อ่าหน้านี้เลขน้ำตาเทียน ตัวใหญ่ๆสามแปดเก้าหรือสามหกค่ะเก้าสามห้า หกเจ็ดให้หกเจ็ด อ่าพ่อกาแม่กาค่ะ พ่อกาให้หนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสี่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกค่ะ แม่กาให้หกนะคะหกเก้าหกหกหกสามหกสี่หกหนึ่งหกแปดค่ะ งวดที่แล้วสองติดล่างนะคะเข้าแค่ตัวเด่นนะ บนไม่เข้านะคะ หน้านี้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางงวดนี้ให้ห้ากับเจ็ดมีห้าห้าห้าหก เจ็ดห้าเจ็ด แปดห้าหกสามเจ็ดห้า สารเพียงตา สารเพียงตางวดนี้ก็หกเก้าเจ็ดหก เจ็ดเก้าห้าเก้าหกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ สารเพียงตางวดที่แล้วก็ให้เจ็ดเก้านะก็เข้านะ เจ็ดเก้าตรงๆนะคะ แต่ตัวเลขเยอะไปหน่อยหน้านี้ หน้าสุดท้าย ของหลวงพ่อปากแดงค่ะ สูตรเด็ดแม่ชูศรีแคปได้แคปนะคะ เจ๋งสุดให้ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์แปดวิหารแดงค่ะให้เก้า เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าห้าค่ะ อาจารย์ทรงพลให้รวยวิเคราะห์สามตัวมาตัวค่ะงวดนี้หกศูนย์สามแล้วก็เก้าศูนย์สองชนกันที่ศูนย์นะคะ งวดที่แล้วข้างบนติดบนนะคะข้าง เก้ามาข้างล่างสามมาล่างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อ่าท้ายเล่มของหลวงพ่อปากแดง สอบางใหญ่เด่นศูนย์สามเก้าหนึ่งนะคะ ตัวเน้นมีหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้าหก เด็ดขาดสามหกค่ะ เนนน้อยชี้โชคห้าสามห้าศูนย์ห้าห้าห้าเก้า แคปได้แคปได้จ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่าท้ายเล่ม ท้ายเล่มหลวงพ่อปากแดงจบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ